ก็คือมีบ่อน้ำอยู่ใต้ตาหนูค่ะ
ช่วงหน้าแก้มที่ค่อนข้างแบนไปนิดหน่อย
แล้วก็จะบอกว่าหน้าละมุนขึ้นมากเลยอ่ะ
ก็วันนี้น้องพิงค์มาหาหมอกังวลเรื่องอะไรเล่าให้เพื่อนๆทางบ้านฟังเลยค่ะ
ก็คือมีบ่อน้ำอยู่ใต้ตาหนูค่ะ คือเหมือนกับว่าบางทีเราแต่งหน้าเนี่ยค่ะคุณหมอเราต้องแบบว่าฉาบเยอะใช้คำว่าฉาบนะคะเยอะมากเพราะว่ามันมีความลึกทำยังไงได้บ้างคะ
หมอตรวจก่อนนะคะ อันดับแรกเลย เห็นด้วยว่าของน้องพิงก็จะมีแบบแอ่งใต้ตาเนาะอ่ะก็มีปัญหาบริเวณใต้ตา แล้วก็ช่วงหน้าแก้มที่ค่อนข้างแบนไปนิดหน่อย ไม่เยอะ
ค่ะ
อันนี้หมอแนะนำใช้เป็นตัว filler ในการปรับ ก็จะปรับที่บริเวณช่วง mid face แล้วก็รวมถึงใต้ตาด้วย ก็
ค่ะ
ตอนทำก็ไม่เจ็บเดี๋ยวลองดู
ไม่เจ็บแน่นอนค่ะคุณหมอมือเบา
เนาะ ของน้องพิงวันนี้เราก็แก้ไขปัญหาใต้ตาลึก โดยการใช้ filler EPTQ รุ่น S300 นะคะ 1 cc ในการปรับแก้ไขทั้งสองข้างเพื่อให้คงความเป็นธรรมชาติอยู่ แล้วก็ยิ้มแล้วก็ไม่เป็นก้อน แล้วก็ยังเหลือความ dolly eye น่ารักน่ารักอยู่เหมือนเดิมค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ น้องพิงเป็นยังไงบ้างเล่าให้ฟังหน่อยตอนทำเจ็บไหมคะ
ครั้งแรกที่เข็มจิ้มลงไปเท่านั้นค่ะแต่ว่าหลังจากนั้นนี่คือไม่เจ็บเลยไม่ว่าจะจิ้มตรงไหนจะบีบยังไงก็คือไม่เจ็บแล้วค่ะแล้วก็จะบอกว่าหน้าละมุนขึ้นมากเลยอ่ะ
คือ
ชอบ
แล้วหลังทำเมื่อกี้ดูกระจกแล้วเป็นยังไงชอบไหมคะ
ชอบค่ะคือหน้ามันละมุนแล้วก็จะบอกว่าบ่อน้ำที่บอกเมื่อกี้คือเอาน้ำออกหมดแล้วนะคะตอนนี้แห้งแล้วค่ะ
กลายเป็นบ่อตื้นไปแล้วอ่ะไม่เหลือบ่อแล้ว
ใช่ค่ะ ไม่มีบ่อแล้วค่ะ
ถ้ายังไงเดี๋ยวเรารอ2 สัปดาห์นะ มันก็จะเซตตัวแล้วก็จะสวยละมุนขึ้นมากกว่านี้อีกค่ะ เดี๋ยวเป็นยังไงรอติดตามกันนะคะ